สำนักสงฆ์อรัญวาสีสวนดอกบุญนาคหมู่ที่ 6 บ้านห้วยลึก ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้มีการจัดพิธีไหว้ครูครอบเศียรให้กับลูกศิษย์ลูกหาและผู้คนทั่วไป เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2564 โดยทางพระอาจารย์เกรียงไกรสิทธุทิยาโน หรือครูบาหวัง ผู้ดูแลสำนักสงฆ์อรัญวาสีสวนดอกบุญนาคได้จัดพิธีไหว้ครูครอบครัวหรือพิธีครอบเศียรขึ้นภายในบริเวณสำนักสงฆ์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาและผู้คนทั่วไปเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวทั้งนี้ก่อนเริ่มพิธีไหว้ครูมีพิธีสงฆ์และทำน้ำพระพุทธมนต์ในบาตรน้ำมนต์และมีด้ายสายสิญจน์มัดห้อยเป็นเส้นใช้พันรอบศีรษะผู้มาร่วมงานไหว้ครูจากนั้นมีพิธีไหว้ครูครอบเศียรให้กับผู้ที่มาร่วมงานโดยแต่ละคนที่เข้าพิธีทำการครอบเศียรไหว้ครูพบว่าบางคนขณะที่พระอาจารย์ครูบาหวังทำการครอบเศียรและประพรมน้ำมนต์นั้นเกิดอาการคล้ายกับเสือมีเสียงคลางเสียงดังบางคนก็เกิดอาการสั่นไปทั้งตัวจนเป็นที่แปลกตาแก่ผู้ที่พบเห็นสำหรับพิธีไหว้ครูใน1ปีจะมีเพียง1ครั้งเท่านั้นโดยลูกศิษย์ของพระอาจารย์ครูบาหวังและผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือก็จะมาเข้าร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง พันธวิทย์อยู่ดีรายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำพูนพร้อมกับชุดสืบสวนตำรวจพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรและหน่วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุพบศพทารกยัดใส่กระเป๋าถูกทิ้งบริเวณสวนป่าข้างทางพบกระเป๋าเดินทางสีดำในกระเป๋าพบห่อผ้าเปื้อนเลือดซึ่งมีทารกเพศหญิงอวัยวะครบถ้วนอายุครรภ์ราว 7-8 เดือนซึ่งสภาพศพเริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นแล้ว จากการสอบถามนายวิรัต สาครอายุ 58 ปีซึ่งเป็นผู้พบศพคนแรกเล่าว่าตนได้รับว่าจ้างให้มาตัดหญ้าสวนป่าข้างทางแห่งนี้เป็นวันที่2แล้วและได้ทำการตัดถึงบริเวณที่พบกระเป๋าสีดำแต่มีกลิ่นเหม็นทั่วบริเวณนั้นจึงไปบอกเจ้าของสวนป่าข้างทางนี้จากนั้นโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุจึงช่วยกันแกะดูพบห่อผ้าเปื้อนเลือดเมื่อแกะดูข้างในพบว่าเป็นศพทารกโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าแม่ของเด็กทารกน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวหรือเป็นหญิงสาวที่ไม่พร้อมจะเลี้ยงดูลูกจึงนำเด็กยัดใส่กระเป๋าและนำมาทิ้งจนเสียชีวิตอีกประเด็นน่าจะคลอดลูกก่อนกำหนดและเด็กเสียชีวิตจึงนำศพมาทิ้งไว้อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะสืบสวนหาหลักฐานต่อไปกฤษยศเพ็งคสันรายงาน ที่ศาลาในหมู่บ้านมะค่าตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ชาวบ้านร่วมกันทำบุญตักบาตรหมู่บ้านประจำปีโดยมีชาวบ้านออกมาร่วมงานเป็นจำนวนมากแต่ละคนล้วนใส่หน้ากากอนามัยเพื่อประการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยการจัดงานทำบุญประจำปีดังกล่าวไม่อนุญาตให้ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเข้าร่วมงานโดยมีภาคเอกชนผู้บริหารเทศบาลตำบลชุมเห็ดได้รวบรวมเงินไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาแจกให้กับชาวบ้านด้วยพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านนำอาหารที่ได้รับแจกล็อกดาวน์ตัวเองภายในบ้านไม่ควรออกมาในสถานที่ที่มีคนอยู่กันเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีผู้คนจากหลายจังหวัดทั่วประเทศเดินทางเข้ามาในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งมีโอกาสไปรับเชื้อโควิด -19 เข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์ได้ ด้านนายสมศักดิ์แมนไทยสงฆ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชุมเห็ดกล่าวว่าหมู่บ้านมะค่าจะทำบุญประจำปีทุกวันที่ 1 แต่ในปีนี้การจัดงานตรงกับมีการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 จึงประสานภาคเอกชนโดยซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาแจกให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเพื่อให้เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเราควรจะป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้อย่างไรส่วนการจัดงานนั้นคณะกรรมการหมู่บ้านได้ขอความร่วมมือผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่ควรเข้าไปร่วมในงานเนื่องจากชาวบ้านเกรงว่าจะเป็นการแพร่เชื้อ วาทิแสนทุปีรายงาน พลตำรวจตรีสุวิจารณ์ ยานกิติกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่อำเภอขลุงและอำเภอแหลมสิงห์บริเวณจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมกับมอบกระเช้าของขวัญให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้นำชุมชนอปพรรวมถึงเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกนายที่เสียสละเวลาให้บริการประชาชนทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยจังหวัดจันทบุรีขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพียง1รายเท่านั้น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าจุดตรวจแต่ละด่านคัดกรองบริการประชาชนโดยทุกจุดเหตุการณ์ปกติอุบัติเหตุบนท้องถนนน้อยลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมาซึ่งน่าจะมาจากสาเหตุการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ถึงแม้ว่าจะมีประชาชนเดินทางเป็นจำนวนมากแต่จากการให้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนตลอดจนการตื่นตัวจากการป้องกันไวรัสโควิด -19 ทำให้อุบัติเหตุลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางเยี่ยมจุดตรวจและแนะนำข้อปฏิบัติในการป้องกันตัวแก่ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาพร้อมกับมอบนโยบายแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการกำชับการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ให้ได้ผลเป็นรูปธรรมเน้นย้ำการปราบปรามผู้ที่ขับรถในขณะเมาสุราอันเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุตามโครงการจับเพราะรัก พร้อมกำชับให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนายรักษาความสะอาดและระมัดระวังตัวในการป้องกันโรคโควิด -19 ด้วยสมนึกวิสุทธิ์นิราชทิพย์ศรีรายงาน พันตำรวจโทศิโรจน์สนุนดีสารวัตรตำรวจน้ำสตูลพร้อมกับจิตอาสาตำรวจน้ำสตูลนำสิ่งของที่จำเป็นพร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้กับครอบครัวของนายคุณแท้ขอเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้ครอบครัวดังกล่าวอยู่ด้วยกัน5คนหนึ่งในนั้นมีเด็กอายุ7เดือนอยู่ด้วยส่วนนายคุณแท้ขอก็มีโรคประจำตัว ทางด้านนางสาวสวรักษ์ควรเขี้ยมเล่าว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีสถานการณ์โควิด -19 ตนเองและครอบครัวอยู่บ้านเช่าและสามีก็ออกหาปลาและทำงานก่อสร้างก็พอมีรายได้บ้าง แต่พอมาเจอสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ตนไม่ค่อยมีงานทำจึงไม่มีค่าเช่าบ้านซึ่งตนและครอบครัวต้องย้ายออกมาอยู่ซอยหลังโรงยางหมู่ที่ 3 เทศบาลตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลทำเป็นที่พักเล็กๆโดยใช้ผ้าเต็นท์คลุมหลังคาเพื่อไม่ให้เปียกฝนและไฟฟ้าก็ใช้เครื่องปั่นไฟเอาวันไหนไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องปั่นไฟก็จะอยู่กันแบบมืดๆส่วนลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือเนื่องจากลำบากกับการเดินทาง ทนิจิตอาสาตำรวจน้ำสตูลได้มอบเครื่องใช้ที่จำเป็นในการอุปโภคและบริโภคให้กับผู้ที่ประสบความเดือดร้อนด้านความเป็นอยู่ค่อนข้างจะลำบากและได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการดำรงชีพการประกอบอาชีพจากการหยุดงานและขาดรายได้ นิตยาแสงมณี รายงาน